สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พามา ถ่ายคลิปสั้นๆชม ต้นหน่อไม้นะคะ วันนี้ เรามาชมต้นไผ่กันนะคะ หน่อไม้ของเราขึ้นสูงแล้วเนาะ อันนี้ไปเอามาจากทางใต้ของอังกฤษนะคะ ขับรถไปตั้ง หกชั่วโมงเนาะกว่าจะถึงบ้านเขาเห็นหน่อเขาสวยนะคะ เอาอันนี้หน่อสีแดงๆออกแล้วเหลือหน่อสีเขียวๆอยู่ฝั่งนู้นยังไม่ออกนะคะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะเพิ่งได้แค่เนี้ย เราถ่ายย้อนแสงนะคะ เพิ่งได้แค่นี้ยังไม่โตเท่าไหร่ ปลูกหน่อไม้ที่อังกฤษปลูกต้นไผ่หรือปลูก หน่อไม้คือปลูกต้นไผ่ที่จะกินหน่อนะคะ ที่อังกฤษนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นเมืองหนาวเรายังแล้วเราก็ใหม่สำหรับอยู่ที่นี่นะคะ ใหม่สำหรับการปลูกนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเลือกพันธุ์ไหนที่เหมาะสม ตอนนี้เราก็ยังเราก็ยังค้นหาอยู่นะคะ ว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะสมที่จะอยู่ในประเทศนี้นะคะ ยังไม่ได้เราไม่ต้องการหน่อที่ว่าใหญ่จัดหรือเล็กจัดนะคะ เราต้องการหน่อแบบเหมือนกับนิดนึงให้มันแบบ เพราะว่าเพราะว่าเราปลูกกินหน่อเนาะเราไม่ได้ปลูกแค่ว่าจะเอาต้นไว้ชมหรือ ไว้ดูต้นเนาะเราปลูกไว้เพื่อที่จะกินหน่อไผ่ เราก็ยังหาพันธุ์ไม่ได้นะคะ ใครที่เข้ามาในช่องเรานะคะ ถ้าอยู่ที่ ยู เค นานแล้วหรืออยู่แถวยุโรปนะคะ พอที่จะรู้พันธุ์เขาแนะนำเราด้วยนะคะ เรายังหาอยู่เนาะแต่พอดีเราไปเจอ ไผ่ อันเนี้ยก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่ต้นนี้ก็นิดนึงมันมันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ถ้าเขาขึ้นเป็นสิบยี่สิบหน่อก็ได้หนึ่งแกงเนาะเราคิดอย่างนั้นนะคะ เราก็เลยขับรถไปเอาก็ไกลนะ ขับไปตั้งหกชั่วโมงนะคะ วันนั้นก็ทั้งวันเลยไปกลับไกลมาก เราไปเอาแค่หน่อไผ่ แล้วเราก็กลับนะคะ ฝั่งนู้นเป็นหน่อสีเขียวยังไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เรายังไม่มีเทคนิคในการปลูกใดๆเนาะ เพราะว่าที่เราเอามาเราแค่ฝังไว้แล้วก็ใส่จุลินทรีย์นะคะ ไอเนี้ยใส่จุลินทรีย์เนาะ อุ้ยขวดจุลินทรีย์ อันนี้ก็ใส่แค่จุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ที่เขาเป็นแล้วก็จะสีนี้ จุลินทรีย์ที่เขาปลูกปล่อยไว้นานน้ำก็จะเป็นสีนี้ คือจุลินทรีย์ตายแล้ว อันนี้ยังยังมีเชื้ออยู่นะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะเป็นสีแดง อู้แดดล่ม อันนี้ใส่แค่จุลินทรีย์นะคะ ยังไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย เพราะว่ากลัวเขาลามด้วย แล้วก็รอดูว่าเขาจะมีต้นใหญ่ขึ้นให้เราไหม อันนี้ยังเฝ้าดูอยู่นะคะ มีหน่อเล็กขึ้นมาอีก หน่อเล็ก หน่อเล็กเกินไป เราอยากได้หน่อยางเล็กก็ขนาดนั้น แล้วก็ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึงนะคะ ใครมีพันธุ์แนะนำเรามาหน่อยนะคะ วิธีปลูกของเราที่นี่ยังไม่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 แนะนำนะคะ เพราะว่า แค่เอามา แค่เขามีราก ก็ฝังดินแค่นั้น ยังเป็นแบบธรรมชาติโบราณอยู่นะคะ ยังไม่มีเทคนิคใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าเขาสู้หนาวได้ พันธุ์นี้เขาสู้หนาวได้นะคะ ก็เลยปล่อยไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ มาดูต้นไผ่ มาดูหน่อไผ่ของเราเพิ่งได้หนึ่งหน่อใหญ่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะเอาอะไรมาลงให้ดูเนาะ ว่าอะไรที่เราปลูกปลูกขึ้นในสวนที่อังกฤษนะคะ ในเทคนิคของเราที่ปลูกแบบว่า ไม่ได้มีเทคนิคที่ที่ทันสมัยนำมาใช้นะคะ ยังปลูกแบบบ้านๆอยู่นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามเรานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ